มันข้ามได้ยากที่สุด น้อยคนที่สุดจะข้ามได้ข้ามมหาสมุทรทะเล ชาติ ชรา พยาธิมรณะเป็นโอกแอ่งแก่งกันดาร ไม่มีสติไม่มีปัญญาจริงๆเนี่ยมันข้ามไม่ได้ ยังวิคาวนอยู่นั่นน่ะวนไปวนมาอย่างนี้ตกน้ำไหลวนอยู่นะเดี๋ยวก็จมลงพื้นในพื้นนะ คลื่นน้ำอะไรก็สร้างมันคลื่นน้ำมหาสมุทรทะเลก็สร้างน้ำซีน้ำมูลน้ำโขงก็ดี ถ้าไปตกน้ำวนมันก็จมลงไปนะเพื่อนน่ะเป็นเหยื่อของจระเข้หรือปูปลาอะไรนะ เพราะความวนความเวียนเวียนไปเวียนมาเกิด ต่ำๆสูงๆลุ่มๆดอนๆนี่ก็เพราะความหลง เรามาเป็นมนุษย์สมควรแล้วสมควรจะจะปฏิบัติให้มันเกิดมันมีมันเป็นมันไปมันรู้มันสลัดเลี้ยวจะไปเอาเวลาไหนอีกมันก็สมควรแล้วมนุษย์เนี่ยนะจะทำได้นอกจากมนุษย์มันทำไม่ได้หรอก สัตว์เดรัจฉานก็ทำไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มอบศาสนาให้พวกเหล่านั้น ไม่ได้มอบให้สร้างม้างัวควายอะไร มอบให้มนุษย์มนาเนี่ยนะ ภิกษุภิกษุณีแต่ก่อนมีภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาสัมมเนรสัมมเนรี พวกเหล่านี้รักษาพระศาสนาจะได้เดินตามรอยของพระพุทธเจ้าจะได้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างพระองค์ ถึงได้วางศาสนาไว้ ก็เพราะความเมตตาอัปปมโนพุทโธอัปปมโนธัมโมอัปปมโนสังโฆ คุณพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่มีได้คุณพระธรรมหาประมาณไม่มีได้คุณพระอริยสงฆ์หาประมาณไม่มีได้ เรียกว่าอัปปมโนพุทโธอัปปมโนธัมโมอัปปมโนสังโฆ เมตตาแก่สัตว์โลกแต่สัตว์โลกไม่เมตตาตนนี้ ไม่รับเอาความเมตตาของพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนจิตสอนใจของตัว ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นตามยถากรรมกรรมมุนินายถาโลเกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะ กรรมดีกรรมชั่วกรรมผิดกรรมถูก มันมีหลายกรรม กรรมไม่วางก็มี กรรมแล้วกรรมเล่าอย่างนั้นนะก็คือขาดข้ามืออยู่อย่างนั้น นี่มันก็ขาดค่าใจเพราะใจไปกำไปมัดไปรัดไปลึงไปตึงไว้ ไม่ปลดไม่ปล่อยไม่เปี้ยงออก นึกว่าเป็นของดีเลยกำอยู่อย่างนั้น ผลที่ท้ายกรรมของชั่วซ่าลามกไม่ใช่ของดีอะไร คนดีมันต้องสร้างแต่กรรมดีสร้างกรรมดีให้มันเกิดมันมีกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมกายกรรมก็เป็นกรรมดีวาจีกรรมก็เป็นวาจีที่วาจาที่ดีมโนกรรมใจก็เป็นกรรม ที่ดีมันถึงจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ให้มันสะอาดสะอาด เราไม่ชำระไม่สะสาง ไม่ทำให้มันเกิดมันมีใครเขาจะมาทำให้หรอก เพราะเราเองเป็นคนผู้จะทำไม่เอาเอาเอง ก็ใจใครใจมันกายใครกายมันลูกพ่อแม่ทำอะไรกันไม่ได้ แต่ตัวของใครของมันอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้องค์เดียวเราก็พ้นไปแล้ว จะทำอะไรกันได้ ทำให้กันไม่ได้ ลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันออกจากที่เดียวกันก็ทำให้ไม่ได้แล้วแต่จิตใจของใครของมันเนี่ยสะสมสร้าง สร้างให้มันเกิดมันมีเสียบุญเสียบาปเสีย สวรรค์นรกมีบาปมีบุญมี สวรรค์มีนิพพานมีพรหมโลกมีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อย่าเอาภาษิตของอันคอมมิวนิสต์มาใส่ทำดีได้ดีที่ไหนมีทำชั่วได้ดีมีถมไป อย่างนี้มันใส่ไม่ได้มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดตกนรกไม่รู้ว่าจะกลับจะกันมันจะได้ขึ้น พยายามสร้างให้เกิดให้มีบ่มนิสัยของเราให้มันแก่มันกล้า ทำไปทำไปมันก็ไม่อ่อน มันก็ทวีคูณขึ้นทวีคูณขึ้น จะตั้งหลักตั้งตัวได้ไม่หวั่นไหวไปในทุก สิ่งต่างๆมันก็หวั่นไม่หวั่นไหว ถ้าจิตใจของคนใดไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมสุขก็ดีทุกข์ก็ดีสรรเสริญก็ดีนินทาก็ดีมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สุขทุกข์เหล่านี้โลกธรรมถูกต้องเลยพุทธัสสะ โลกธรรมเมหิจิตตังยัตสะนกัมปติอโศกังอุเรสังเขมังเอตัมมังกังมุตตมัง พระองค์ว่าเป็นมงคลอันอุดมเลิศ เราชอบอัปมงคลหรือชอบสิริมงคล ก็สร้างเอาให้มันเกิดมันมี แต่ยังมีชีวิตอยู่นี่ตายเรายังไม่สร้างสร้างไม่ได้หรอก ไปตามยถากรรมมันนะ มันมีอยู่ เราสร้างกรรมดีกรรมดีก็เกิดขึ้นเราสร้างกรรมชั่วกรรมชั่วเกิดขึ้นกรรมชั่วพอเราทุกข์ทรมานแสนสาหัส ทั้งร้อนกระวนกระวายกระเสียกระสน ให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนบ้านเหมือนช่องเขา เดือดร้อนทั้งนอกทั้งในกายก็ร้อนใจก็ร้อนวาจาก็ร้อน แต่ปูแต่ปลามันยังรู้ว่าวังโน้นเย็นวังนี้เย็นมีโคตรมีขอนมีตมมีโคลน มันก็อยู่อย่างนั้น มันมีที่อาศัย วังร้อนๆน้ำร้อนๆไม่อยู่ เข้าไปมันก็วิ่งหนี แต่สัตว์เดรัจฉานเขายังรู้ว่าร้อนรู้เย็นเรามนุษย์มนาทำไมยังไม่รู้ล่ะ ความไม่รู้เนี่ยมันสำคัญ แล้วก็ไม่รู้ทั้งไม่รู้ทั้งไม่เชื่ออีก บุญมีบาปมีสวรรค์มีนรกมีก็ไม่เชื่ออีกสุขมีทุกข์มีก็ไม่เชื่อมันเกิดให้เห็นอยู่ก็ยังไม่ดู ควรชั่วซ่าลามกป่วยเราก็ยังดูอยู่ อยู่ในเรือนจำแต่ไม่ได้คนชั่วซ่าลามกทั้งนั้น เขาปลูกทรมานไว้นั่น เต็มเรือนจำจะเรียนเตรียมแต่ ถูกเขายิงเป้ายิงอะไรเอาไปยิงเป้ายิงอะไร มันก็ล้วนแต่ทำความชั่วซ่าลามกแต่ถ้าทำความดีใครจะไปทำล่ะเขาก็กลัวบาปเหมือนกันเพราะเขาจะทำไปนะ มันก็ดูเหตุดูผลเสียก่อน ทำอะไรลงไปจะต้องมีเหตุมีผลมีต้นมีปลายรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูก รีบสร้างให้มันเกิดมันมีถ้าสร้างให้มันเกิดมันมีได้แล้ว บุญเหล่านี้จะเป็น ผู้อุปถัมภ์บำรุงค้ำจูนนุนหนุนตกแห่งหนตำบลไหนก็ดีบุญกุศลนี่จะค้ำจูนนุนหนุนไปในทางที่ดี อยู่ในโลกนี้ก็ดีไปโลกหน้าก็ดีหรือมาอยู่ในโลกไหนก็ดี สร้างมันเบิดโลกเบิดสงสารไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดก็ยิ่งดีที่สุดหรอกถ้าสร้างไม่ได้ก็ไม่ยังอ่อนอยู่เลย มันเรียกจำเป็นในนั้นมัน บังคับกันไม่ได้ มันก็มีอ่อนมีแก่แต่ใบไม้ยังมีใบอ่อนใบแก่ บัวสี่เราเราหนึ่งมันอยู่ในโคลนตมโน้นใต้รากมันหน่อยเป็นเหยื่อเต่าเหยื่อปลาอยู่ เราที่สองไม่ขึ้นอยู่ในเง่าในรากเราที่สามมาครึ่งน้ำยังไม่พ้นน้ำเราที่สี่มันพ้นจากน้ำแล้วพอต้องแสงพระอาทิตย์ก็แยกขึ้นมาบานขึ้นมา หน้าสวยหน้า ทัศนาจรถ้าเป็นดอกบัวมีสีมีสันแล้วก็หน้าทัศนาจรจิตใจของเราเหมือนกันถ้ามันพ้นจากสิ่งเหล่านี้มันก็ มันบอกไม่ถูกของปัจจตังดูเอาจิตใจของใครของมัน วิญญูชนจะรู้ได้อย่างนี้ รีบทำให้มันเกิดมันมีอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งเดียวความตายมาถึงเข้าเลยจะเสียใจตามภายหลัง ความชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าความดีทำนั้นนะดีความชั่วทำแล้วย่อมเดือดร้อนตามภายหลัง รีบสร้างความดีรีบขัดรีบเกลารีบพยายามอบรมบ่มนิสัยให้มันเกิดมันมี ให้มันรู้มันเห็นมันเป็นมันไป เราไม่ทำแต่เดี๋ยวนี้จะไปทำเวลาไหน ถ้าเวลาเรายังมีลมหายใจเข้าออกถ้าหมดลมแล้วมันก็ไม่ได้เขาเข้าไปยัดปากมันก็กินไม่ได้ ก็น้ำไปให้กินมันก็กินไม่ได้ เขาไอ้ท้องหน้าท้องคำมันใส่ลงไปในท้องในปากมันก็เอาไม่ได้ นี่แต่คนอื่นเขาไปเอาท่านเขาไฟเขาอย่างเขาไปเขี่ยไปตรงนั้น เรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจเขาออกก็รีบทำให้มันเกิดมันมีอย่าไปพันวัน วันโน้นวันนั้นปีนี้ปีนั้น มันจะลบทุนศูนย์ตอกนะ มรดกตกทอดบิดามารดาปันมาให้พอแรงแล้วอาการสามสิบสองที่สร้างคุณงามความดีก็ได้จะสร้างความชั่วซาลามกก็ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ได้ รีบสร้างรีบทำให้มันเกิดมันมี ให้เป็นอัตตหิตโนนาโถซะตนนี่เลยเป็นที่พึ่งของตนไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นละ พึ่งจิตพึ่งใจพึ่งความคุณงามความดีภายในดวงจิตดวงใจของตัวนี่นะไม่พึ่งใครอีก คนอื่นเขาก็จะตายเหมือนกันเนี่ยแก่อยู่เหมือนกันเจ็บเหมือนกันตายเหมือนกัน ล้วนแต่คนเกิดเกิดก็คนแก่คนเจ็บคนตายด้วยกันจะไปพึ่งอะไร พึ่งไม่ได้ต้องพึ่งตัวของตัวพึ่งการกระทำบำเพ็ญของเราให้มันเกิดมันมีภายในดวงจิตดวงใจใครก็มีจิตมีใจอยู่ มีทั้งกายมีทั้งวาจามีทั้งใจ ใจนั้นเป็นผู้รู้ ผู้หลงก็เรื่องของใจผู้รู้ก็เรื่องของใจ ถ้ายังไม่ขับอวิชชาขับสนิมออกจากจิตใจก็ยังเป็นจิตอวิชชาอยู่ ก็เป็นใจเป็นปัจจัยมี สังขารมีเป็นมียะสังขารมีวิญญาณมีนามมีรูปมีผัสสะโสกะปริเทวทุกขะโทมนัส อุปยาตความสะอื้นอะไรโศกเศร้าโศกาดูลในพัดพรากจากกันไปอยากจากของรักของเจริญไปก็มีการ ร้องไห้มีการ โศกเศร้าโศกาดูลคับแค้นแน่นใจ ก็เรื่องของใจนี่แหละถ้าแก้ใจได้ก็เป็นถือเป็นธรรมดา ถือเป็นกรรม ของสัตว์กรรมุนินายถาโลเกโลโกอะไร สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมมาทำไว้กรรมเป็นบุญหรือเป็นบาปกรรมดีกรรมชั่ว แต่เราต้องเป็นไปตามกรรมที่ทำไว้นั่นนะถ้าเราไม่ได้สร้างไว้มันก็ไม่มีที่พึ่งที่พาอาศัยหมดที่พึ่ง เวลาลมจะหมดก็แต่เสียบกระสุนกระวนกระวายอย่างนั้นมันต้องไปนรกแน่ ไปอบายภูมิแน่เป็นเปรตสุรกายสติรสารนรก ตกไปอบายภูมิโน้น ไปพูดมากก็มากไปพูดน้อยก็น้อยไปไปทำวัดทำวากันนะ